ใครสวดมนต์วันนี้ให้โชคดีสองชั้น เงินไหลนองทองไหลมา อินทสุวรรณปรมีเถโร อิจเจตังรัตนัตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัทวา อันตรายาจนสันตุ ปุญญลาภมหาเตโช สิทธิกิจจัง สิทธิลาโภ สัพพโสถีภวันตุเมติ อินทสุวรรณปรมีเถโร อิจเจตังรัตนัตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัทวา อันตรายาจนสันตุ ปุญญลาภมหาเตโช สิทธิกิจจัง สิทธิลาโภ สัพพโสถีภวันตุเมติ อินทสุวรรณปรมีเถโร อิจเจตังรัตนัตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัทวา อันตรายาจนสันตุ ปุญญลาภมหาเตโช สิทธิกิจจัง สิทธิลาโภ สัพพโสถีภวันตุเมติ หลวงปู่โต๊ะให้รวย รวย รวย บทพิจารณาสังขาร สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณะปริโยสานัง เมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง อจิรังวตยังกายโย ร่างกายนี้หนอไม่นานนัก ปะทะวิงอธิเสสติ จักนอนทับพื้นดิน ฉุดโท อเปตะวิญญาโน ถูกทอดทิ้งปราศจากวิญญาณ นิรัตถังวะกะลิงคะรัง ประดุจท่อนไม้และท่อนฟืนที่หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นตายอยู่ด้วย มะริงสุจะมะริสสะเร สัตว์ทั้งหลายตายแล้วด้วย สัตว์ทั้งหลายจักตายด้วย ตเถวาหังมาริสสามิ ตัวเราจักตายอย่างนั้นนั่นเทียว นัตถิเมเอตถะ สังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ไม่มีแก่เราดังนี้ ตำนานสมเด็จโต ตอนไถ่นก เครดิต ธรรมรักษาผู้เขียน ครั้งหนึ่ง สมเด็จโตติดกิจนิมนต์ จะต้องรีบไปให้ทันฉันเพล ท่านจึงให้เรือแจวไปก่อน ท่านเดินลัดไปกลางทุ่งนา ไปเห็นนกกระยางติดแร้วอยู่ ด้วยจิตเมตตา ท่านก็ปล่อยนกกระยางไป แล้วก็เอาบ่วงแร้วสวมใส่ข้อเท้าของท่านไว้แทนนก แล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งใกล้เพล เรือของสมเด็จก็ไปถึงบ้านงานแล้ว ยังไม่เห็นสมเด็จมา จึงรู้ว่าสมเด็จ เดินลัดมาทางเจ้าภาพ จึงตามไปดู พบว่าสมเด็จนั่งติดแร้วอยู่จึงถามว่า ทำไมไม่ไป มานั่งอยู่ทำไม ท่านตอบว่า ไปไม่ได้ มีความผิด ติดแร้ว ต้องเอาเงินมาไถ่ถอนตัวนกที่ปล่อยไปก่อน เจ้าภาพต้องเอาเงินไปให้เจ้าของแร้ว สมเด็จจึงได้ยอมไป คำพระสอน หลวงปู่สุธัมม์ ธัมมปาโล วัดเทพกัญญาราม จำไว้นะ ทุกอย่างบนโลกล้วนเกิดขึ้นตามวาสนาบารมี ที่เคยบำเพ็ญมา หาใช่สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเองไม่ บนโลกนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังก็ดี สมหวังก็ดี การพลัดพรากก็ดี การไม่ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาก็ดี ทุกอย่างเกิดขึ้นนั้น ตามกระแสแห่งกรรมที่ผู้รับนั้นได้เคยกระทำไว้ อนาคตประเทศไทยฉบับเต็ม ราชวงศ์จักรีมีเพียง10รัชกาลเท่านั้นหรือ ปัญหาที่น่าคิดต่อไปก็คือทำไมพระพุทธโฆษาจารย์จึงทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้เพียง10รัชกาลเท่านั้น กรุงเทพมหานครจะมีพระมหากษัตริย์เพียง10พระองค์เท่านั้นหรือ เป็นเรื่องที่อาตมาสนใจเป็นพิเศษ จึงได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปานและพระอาจารย์ต่างๆ ซึ่งจิตของท่านเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญา สามารถที่จะรู้จริงในเรื่องอดีตปัจจุบันและอนาคต ซึ่งก็ยังมีอยู่หลายๆองค์ในขณะนี้ ทุกๆรูปที่อาตมาสอบถามจากท่าน ต่างก็ยืนยันตรงกันว่า พระมหากษัตริย์จะยังคงมีอยู่คู่กับชาติไทยตลอดไปอีกนาน มิใช่เพียงแค่10พระองค์เท่านั้น แต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงแค่นั้นก็เพราะว่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่ง สมบูรณ์ ร่มเย็นผาสุก ประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีแต่ความเจริญตลอดไป ไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่แล้วมา จึงไม่จำเป็นจะต้องพยากรณ์ต่อไปอีก ประการที่สองที่ยืนยันว่าประเทศไทยยังไม่ตกเป็นทาสของใครๆนั้น คือ พระพุทธธรรมนาเหตุการณ์ของโลก พระพุทธธรรมนายก็มีปรากฏในสมุดข่อยของพระพุทธโฆษาจารย์เช่นเดียวกัน ซึ่งมีข้อความปรากฏโดยสังเขปดังนี้ อนันทะดูก่อนอานนท์ โลกต่อไปจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ก่อนกึ่งพุทธกาล 15 ปี ประมาณปี 2485 จะมีฝนเหล็กตกจากอากาศ จะมีไฟลุกจากอากาศ เหล็กกล้าจะผุดจากน้ำมาทำลายมนุษย์ มนุษย์และสมณชีพราหมณ์จะตายกันมาก แต่ว่าอานนท์ความเร่าร้อนก่อนกึ่งพุทธกาลนั้น ยังมีความเร่าร้อนน้อยกว่าความเร่าร้อนหลังกึ่งพุทธกาล หลังกึ่งพุทธกาลจะมีความเร่าร้อนยิ่งไปกว่านั้น ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาด สมณชีพราหมณ์จะล้มตาย ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและกัน จะตายกันไปคนละครึ่ง จึงจะหยุดยั้งเลิกรบกัน แต่ทว่าประเทศที่นับถือพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น จะมีภัยเช่นนี้เหมือนกัน แต่ไม่มากนัก โปรดติดตามตอนต่อไป